สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว TikTok ด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเจ้าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่สามารถสั่งงานได้ด้วยมือถือนะคะ ยอดขึ้นจริงภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น หากใครอยากรู้นะคะ ว่าที่พูดไปทั้งหมดน่ะจริงไหมไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ จากนั้นตรงการบริการก็เลือก TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็ให้เลือกปั๊มโปรวิววิดีโอ TikTok ค่ะ ตรงช่องลิงก์นะคะ ก็ให้เราไปคัดลอกลิงก์จากวิดีโอใน TikTok นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปสอนนะ เข้าไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้มค่ะ
จากนั้นก็เลือกมาหนึ่งคลิปนะคะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะอุ้มมีแพลตฟอร์มดีๆ
กดจุดสามจุดขวามือด้านล่างค่ะ
แนะนำเพื่อนๆ
จากนั้นนะคะ กดคำว่า
สำหรับใครนะคะที่สนใจ
copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางในช่องลิงก์ จากนั้นนะคะจำนวนก็ใส่ไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานค่ะ
การเรียน
ยอดเริ่มนะคะ สามร้อยเก้าสิบห้า วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดขยับไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะร้าน Follow ไทย
โอเคค่ะวันนี้นะคะอุ้มมีแพลตฟอร์มดี
ยังไงก็ลองทำตามกันได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว TikTok ด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นโปรแกรมใหม่นะคะ ล่าสุดเลยของปี สองพันยี่สิบสาม ของทางร้านปั๊ม Follow ค่ะ หากใครสนใจก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ ไซน์ปั๊ม Follow เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ที่สำคัญการเพิ่มวิว TikTok ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ ในพวกในหมู่พวกอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ พ่อค้าแม่ค้านะคะ เพราะว่าวิธีทำเนี่ยไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ รอยอดไม่นาน ที่สำคัญเลยนะคะ วิธีทำเนี่ยปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัส ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนแบนเลยนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย